ไหนเนี่ย
โอเค เรียบร้อย
หรือว่ามันจะไปในอุโมงค์เลย
ใช่ พี่กลัวว่ามัน จะฟาร์มไล่ไปทางนู้นอ่ะ
เออ มันวิ่งไปทางนู้นหรือเปล่า
เออ
เราบีบวงเข้าไปไหมพี่
เออ พี่ว่าจะบีบแต่แล้วแดกกันเสร็จยัง ไป เดี๋ยวพี่ไปก่อน
กูเดินแล้วนะวิ่งแล้วนะ
วิ่งหมอบวิ่งหมอบ เฮ้ย มีเสียงมีเสียง
อย่าไปเลยแม่
หมอบหมอบ
ไกลผมนี่เกียร์มันนี่ไกลอยู่ไกล ขยับเลย
แสดงมายิงในแถวนี้แล้วมันก็ไปนู่น
มุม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 
ไปที่ถนน
อยู่ไหนอยู่ไหน
195มันน่าจะอยู่
ผมอยู่หลังพี่แดนผมอยู่หลังพี่แดน
เฮ้ย ไอเอิร์ธอย่ามาบังทาง
แล้วมึงอยู่ไหนกูจะรู้ไหมเนี่ย
ผมอยู่หลังพี่ผมอยู่ฝั่งหลัง
มันเห็นแทนเหรอ
ไม่ผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ไหมแต่ผมมันเดินอยู่ มันอยู่
ตึกฟ้าไหมตึกฟ้าไหม
เห็นในสีฟ้า
เออ
มันอยู่บริเวณนั่นแหละ
ตึกสีฟ้าเหรอ
เครนสีฟ้า
อะไรคือเครนวะ
ไอ้เนี่ย
พี่ผมวิ่งไปพี่
โอ้ยยิงแดกยิงแม่
มุ่งหน้าไปบริเวณเครนสีฟ้าเห็นไหม
เคนสีฟ้ามีสองอัน
เครนสีฟ้ามันใต้ เสา
คนเดียวเหรอ
เป็นคนเดียว
มูไปมูไป
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้แทนไปแล้ว
ไม่ผมพยายามมาผมไม่ได้
โอเคโอเคไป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  ยิงแล้ว
ไม่
ซอมบี้ระเบิดซอมบี้ระเบิด
กูขอแบบเสียงมากกว่านี้ได้ไหมไม่ได้ยินเหี้ยเลย เมื่อกี้ใส่เสื้อสีดำป่ะ
เดี๋ยวแล้วมันกำลังมุ่งหน้ามาเรามุ่งหน้ามาทางผม
รอก่อนแม่พี่
ตอนนี้
ที่ไหน
ผมประมาณ50 เมตรถึงมาทิศเซาท์
กูเห็นซอมบี้เดินเปรตอยู่ ซอมบี้เปล่า
ไม่ใช่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ยิงเลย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 
อย่า ระยะ100 เมตรไม่เกิน
อยู่ในโกดังพี่อยู่ในโกดัง
เออ
ใช่โกดังประตู สี
อ๋อซอมบี้ซอมบี้ลุมอยู่ซอมบี้ลุมอยู่เดี๋ยวนะ
ปล่อยมันปล่อยมัน ปล่อยมัน
มันมาคนเดียว มาคนเดียวซัดได้ซัดเลย
ปล่อยมา
ไอ้เก่งเห็นแล้วก็ยิงเลย
ใจเย็นๆทุกคน
พี่เอิร์ธกับเก่งผมอยู่หน้าแนวพี่บอกเนี่ยผมอยู่หินตรงโค้ง
เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ข้างๆพี่ใช่ไหม
เนี่ยผมนั่งหมวกเขียวกระเป๋าน้ำเงิน
อ้าวไอ้สัตว์ แล้วไอ้แม่เย็ดนี่ข้างๆกูใครนี่ นี่ใครนี่อ๋ออีแคนนี่หว่าแคน
เฮ้ย
โอ้ยคุณไหวจริง
เฮ้ย ออกแล้วออกมาแล้ว
ไม่ยิงอ่ะ
ยิงนะสองตัวสองตัว
สองตัวสองตัวสองตัว
ยิงยิง
ที่รถใช่ไหมที่รถ ผมด้วย
ไม่เห็นไอ้เหี้ย ตายล้มหนึ่งล้มหนึ่งกางเกงสีน้ำเงินล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
อีกตัวอยู่ไหนพี่
ไม่เห็น
ต้องเห็นสอง
ไม่เห็นพี่ผมมองไม่เห็นเพราะว่ามันไกล
อีกตัว อีกตัวอยู่ในทิศ
ตรงรถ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  หมอบอยู่หมอบอยู่
เมื่อกี้เห็นไฟแลบตรงรถอ่ะมันยิง
ตรงรถตรงรถตรงรถนั่นไงนั่นไงหมอบอยู่
ยิงยิงยิง ยิงอีกยิงอีก ยิงอัดเข้าไป
ล้มล้มล้ม
ยิงอัดเข้าไป
ล้ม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 แล้วล้มแล้ว ล้มล้มล้มเมื่อกี้ล้มแล้วเห็นแล้ว
หลังรถอยู่ข้างรถอยู่ข้างขวารถอยู่ข้างขวา
ทางขวารถเหรอ
นั่งอยู่นั่งอยู่
โอเคมาสองตัว
อย่าเข้าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
ไม่แน่ใจ
อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
ใครเดินอยู่
เออ พี่ สองคนพี่เห็นสองคน
สองคนเหมือนกัน
อย่า อย่าเพิ่งเข้า
โอเคโอเคโอเค เอาศพหายแม่ศพหาย
ไอ้ชาวเข้าไปเคลียร์ดิ
ชาวเข้าไปเคลียร์
เพราะว่าพี่เห็นชาวไม่เห็นพวกพี่เห็นพี่เห็นชาว
กุ้งไปทำไมตรงนั้น
ไปจุดที่มันตายใช่ไหม
กุ้งไป
ไอ้ชาวเข้ามาชาวเข้ามา
ไปชาวไปพี่ดูให้อยู่ไปเลยไปเลยไปเลย
กุ้งอยู่ตรงไหน กุ้งอยู่ตรงไหน
ตรงศพเลยตรงศพมันเลย
เข้าไปทำไม
ยังบอกรู้จุดไงพอมาถึงนี่ก็ยิงกันแล้ว
ชิบหาย โอเคน่าจะมีแค่สองตัว
เอิร์ธ cover ข้างบน
ไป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 
แบ่งหน้าที่กันอย่า
เออแล้วไปเลยไปเลยไปเลย
อย่าเข้าไปหมด
สองอยู่ระวังบ้านระวังบ้านด้านซ้ายสีส้มระวังไม่รู้เคลียร์หรือยัง
เรายิงเสร็จ
ชาวเข้าไปเช็คบ้านไหม
ใช่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรในบ้านเคลียร์ในบ้านเคลียร์เดี๋ยวเข้าไปเคลียร์ทีก่อนแป๊บนึง
ที่อยู่หลังเขาแล้ว ที่เข้ามาเติมเขาแล้ว
กุ้งกุ้งกุ้งอ้อมซ้ายไปเลย
เย็ดแม่เสียงซอมบี้ไอ้สัตว์เลย อยู่ไหนวะ
เคลียร์
ไป
ห้องพยาบาลเคลียร์
รูดศพ
นี่อีกตัวนึงอยู่ใกล้ๆศพมัน
มีเหรอ
เฮ้ย
ไหนพี่
cover ข้างบนดิเพื่อน
ไม่เห็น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 
เสาหลับวิวอยู่หลังกำแพงศพที่มันตาย
ศพแรกศพไหนศพไหนศพหนึ่งศพสอง
มันไม่มาไม่เก่งมันไม่มาไม่เก่งมันไม่มาทางกุ้งมันไม่มาทางกุ้ง
ไอสัตว์ซอมบี้เย็ดแม่เอ้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ยิงเลยยิงเลย
กุ้งหลังกำแพงกำแพงตรงข้ามกุ้งเลย
โอเคโอเค พี่มีระเบิดไหม
พี่เข้าประตูเดี๋ยวผม
เก่งว่าไว้
มันไม่ไปทางกุ้งพี่ตามหลังผมมาเหนื่อยแล้ว
นี่อยู่ประตูนี้อยู่ประตูนี้ อยู่ตรงประตูหลังอยู่ตรงประตูหลัง
ระวังพี่แทนระวัง
ใครนี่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 
เอ้า ไอสัตว์ใครวะ
ใครนี่ใครนี่เดี๋ยว
ใครอยู่ในบ้านกระเป๋าสีน้ำเงินนี่
ผม
อ้าวโทษขอโทษ ขอโทษ
ไอเอิร์ธยิงไอ้
เออไม่รู้หยิบแม่งเห็นไม่เห็นชื่อไอสัตว์เลย ขอโทษขอโทษน้อง เลือดออกป่ะ
แต่
เออโทษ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  ไอ้เหี้ยซอมบี้ไอ้สัตว์เลย ซอมบี้อยู่ข้างหน้าเต็มเลย
เดี๋ยวประตูก่อนอย่าเพิ่งเปิดประตูพี่
เอาตะกี้เชาเหรอ
โอเคชาวตามพี่ไปเลย
นี่อยู่เลยเช้าไอ้สัตว์แม่งชื่อไม่โกะชื่อไม่โผล่ไอ้เหี้ยนึกว่ามัน
เมื่อกี้ไม่ได้วิ่งไปไหนเลยอยู่ในบ้านเมื่อกี้
เออโทษทีโทษทีโทษที
มันมีอีกตัวนี้
แล้วใครยิงนี่
ไอ้เหี้ยยิงมั่วเมื่อกี้
ไม่
หาไม่เจอหาไม่เจอ
ตะกี้เนี่ย
ศพไหนศพไหนอ่ะ
ใครยิงใครยิงใครยิง
ศพไหนศพไหน
ไม่ได้ไม่มียิง
ศพทิ้งไปเลยศพไม่ต้องมาสนใจศพเอาอีกคนนึง
มีคนยิงมีคนยิงอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ข้างบนจะไม่ใช่กูแล้วงั้น
เจอเขาก่อน
ชาวตามเยอะไปเลย
ได้
แทนเห็นชื่อพี่ไหม
เห็น
เอออยู่ข้างบนหัวพี่ อยู่ เสียงปืน อยู่ทางข้างบน เสียงปืน เออ
พวกเราไม่เก่งใช่ไหม
เดี๋ยวต้องเก่ง
แทนแล้วที่ เนี่ย มันยิ
ไปยิง
งผี
อะไรไม่ใช่เราแล้วถ้ายิงผีไม่ใช่เราแล้วมีหน้าไม้เก็บไหม
ชาวตามเยอะไปเลย
แทนพี่ขอถามอย่างหนึ่ง ตะกี้ที่เห็นมันวิ่งมาทางน้องกุ้งอ่ะเคลียร์ยัง
ไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้ว
เคลียร์นะมันมาที่เคลียร์
กูเก็บหน้าไม้ไปแล้วนะ
มันจะขนศพมันไปไหน
ไปรู้ศพสองศพไปก่อนไป
ไปเช็คศพก่อนเช็คเดทไปยิงแม่งอีกรอบเลย
ชาวเขาที่เราศพมันเลย
เอาศพมันไป
ไอ้ตรงที่เพียบแล้วแล้วก็ตรงหลังรถมันจะมีมันเหลือตัวนึงกับหลังรถตัวนึง
พี่เอ้ยข้างหลังเขายิงมันใครวะพี่แดง
ไอ้น้องพุ่งน้องพุ่ง
อ๋อ
เหี้ยเอ้ยลำบากชิบหายไม่มีชื่อ
มี sniper rifle เก่า
ผมไม่มีปืนยาวเลย ใช้ AK
อะไรเนี่ยอะไรวะเนี่ย
เอ้ยเร็ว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 
แว่นตาแว่นตา
แว่นตาโอเค
อีกตัวนึงไม่อยู่ หรือว่าเรา
ไม่แทนเข้าไปเคลียร์ในบ้านหรือยัง
ยัง
เป้เป้หูฟัง อะไรเนี่ย Tactical Handgun Holster
เสียงปืนมันดังมาจากฝั่งพี่เก่งแล้วผมก็เลยทิ้ง
Combat ใครยังไม่มีอะไรบ้างไหมเนี่ย
เพราะว่าตรงเนี้ยมันไม่ได้วิ่งขึ้นมาแน่ เพราะพี่อยู่ข้างบน พี่กลัวมันจะ อยู่บ้านขวามือแทนเนี่ย
ไหนอีกศพนึงอ่ะอ๋ออยู่นี่
เออเดี๋ยวเพิ่งมั่ว
คุณก็เคลียร์สิ อะไรเนี่ย M12 ลูกซองเหรอ โอ้ยยอปืนดีๆทั้งนั้นเลย
อะไรดีก็เอาอะไรไม่ดีก็เอาไปหมด
ปืนดีๆหมดเลยแกนดูดิ
แทนเคลียร์บ้านข้างหน้าหน่อย
กูกดไม่ได้ของเต็ม ปืนสั้นก็มีเฮ้ย Desert Eagle เหรอนั่น
ทั้งน้องตุ้มทั้งน้องเช้าเลย
ใส่ได้ใส่ได้
เอาไปเลย ไม่รู้จะเอาอะไรวะ
ใส่นี่ผมใส่ได้
แต่ว่าผมได้ยินเสียงมันยิงมาทางพี่เก่งเมื่อกี้
ใช่ใช่ มันอยู่ข้างหน้า kill box มันกำลังชาร์จแบตเตอรี่ ชาร์จแบตเตอรี่ night vision พี่ได้ยินเสียง
จะเข้าอุโมงค์
ดักไว้ดักไว้
ตรงไหน
ออกมาแน่
ตรงไหน
ตรงเห็นชื่อกูไหมล่ะ
ชื่อมึงอะไรเห็นละ
เออ
ให้น้องใส่ชุดไปก่อนโทษทีโทษทีโทษที
ลำบากยิบหายเลย
จริงหน้ามันโคตรเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมีกระสุนป่ะ AM16 ขอกระสุนหน่อยดิกูจะหมดอันนี้ไม่ปีนหาพ่อ
เลยมันปรับเป็น semi ไง
ไม่ semi อยู่
semi อะไรยิงออกมาชุดเลยเมื่อกี้
มึงอยู่ยังไงมึงกูยิงเป็นชุด
ที่เหลือของ
แทนอยู่หน้า kill box ใช่ไหม
อยู่หน้าอุโมงค์
อ๋อ พี่ได้ยินเสียงมัน
เสียงใครป่า
พี่กำลังหามุม
เราทิ้ง
กูได้ยินเสียงซอมบี้
ทางนู้นเคลียร์ยัง เคลียร์ศพยัง
เอาของยัง
เดี๋ยวของแล้ว
ถ้างั้นถอนไปทางซ้าย
ตรงนี้ปล่อยนะ
ผมตามหลังพี่นะ
ต้น ปล่อยปล่อย ปล่อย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 ไปเลย
รอกูด้วยดิ
ถอนมาแล้วไปกุ้งถอนมาแล้ว
ถอนไปทางซ้ายไปเลย
รอกูด้วยดิ
แทน
เอาแล้วอยู่ไหนเอาอยู่เอาอ๋อโอเค
ไอแทนนำถอนไปทางที่เราเข้ามา
กุ้งรถจอดไหนน้อง
อะไรเนี่ย
กุ้งจะแยกกับพี่ไหมตรงนี้ ว่าจะไปกับพี่ก่อน
ไปกับพี่ไปกับแทนก่อน
ผมกลับด้วยเพราะผมระเบิด
อ้าว
แล้วกระเป๋านี่กูต้องถือยังไงวะเอากระเป๋าอะไรดีกว่าวะเนี่ย
กระเป๋าถือได้
กระเป๋าถือได้มีด้วยเหรอ
ไปที่กระเป๋าแล้วคลิกขวา
มันเก็บน้องมันเก็บไปแล้ว เอานี่ไง
ไปที่กระเป๋า
เนี่ย
กดแท็บ คลิกขวาที่กระเป๋า
คลิกขวาที่กระเป๋า
แล้วก็
อ้าวยังแม่งเก็บไปแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
ไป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 
เออช่างแม่งเอาไปเอาไป
ออก แทนพี่ว่านานไปแล้วออกมาเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันเข้ามา
เดี๋ยวมันมา ถอนมาแล้ว ไอ้ซอมบี้ที่มันอยู่ในบ้าน
เอามาก่อนเดี๋ยวได้เดี๋ยว
รถไม่พอ
รถไม่พอรถไม่พอ
เมาไม่หายเลย
เหนื่อยแล้วพักก่อน
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
cover คนหนึ่ง
ผมก็ไม่ได้ถือกระเป๋า
กุ้ง cover กุ้งเอาปืนอะไรมา
แก๊ปไป
ไปยิงธนูไปก่อนเก็บธนูมาเปิดไฟเอา
กูเก็บมาเหมือนกัน กูเก็บหน้าไม้มา
เอิร์ธ cover ทางหลังนะทางหลังคิวบ็อก
ไปไปไปต่อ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 
เรียกมาผมแล้วก็ ชาวตามกุ้งไปกุ้งไปพี่เก่ง นี่กุ้งคนนี้ กุ้งกุ้งกระโดดเลย นี่คนนี้ทำไหม
เฮ้ย
แทน พี่ว่านะ
ไอ้กูต้องไปกับใคร
มันเป็นตี้ประภาคารเนี่ย
เออ
เดี๋ยวเราแยกไปสองคนก่อนไอ้สามคนไปรถก่อน
เออ
ตามกุ้งน้องวิ่งไปข้างบนเลย
เนี่ยกุ้งเนี่ย
ไม่ใช่ผิดแล้วโอเคไม่ตามมาเลย
เออ
กูว่ากูเลอะแล้วนะ อุ้ยใครนอน อ๋อ โอเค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 